ป้านาพามาเบิ่งต้นพะยอมอยู่ในสวนป้านาเด้อจ้ะ อัน ต้นนี้คือเพิ่นสิตายแหล่บ่ตายแหล่อยู่นั่นแหม เออ แต่ว่าตอนนี้แล้วแตกยอดงามเลยเด้ บ่ธรรมดาเนาะต้นไม้ปะต้นไม้ในสวนป้านานี่บ่ธรรมดามีแต่ต้นงามๆขึ้นมาเลย นี่จ้า มาเบิ่งต้นพะยอมต้นนี้เนาะ เป็นไม้ตระกูลวงยางเหมือนกันนะจ๊ะ อัน แล้วมีแล้วมีดอกแล้วกินแล้วมันหอมแล้วก็ต้นแล้วต้นอันพะยอมนี่แล้วก็สามารถ มีออกเห็ดได้คือกันเด้หมายถึงว่าเอาเสื้อเห็ดมาลงได้คือกันจ้ะ เห็ดสามารถให้ไอเกิดเห็ดได้เนาะ นี่ต้นที่ปนาบอกว่ามันสิตายแหล่บ่ตายแหล่ มันบ่ตายเด้อจ้ามันออกยอดงามไม่ยางขนาดเลยนี่ โอ้ยข่อยดีใจหลายเนาะ ต้นไม้ในสวนข่อยแม้มีตั้งแต่ ต้นงามๆข่อยก็ภาคภูมิใจในความ อันเฮ็ดสวนของเจ้าของเนาะ มาจอบต้นไม้เบิงซุมือซุมือเด้อจ้ะ ว่ามันเป็นจังไดแน่เนาะ ย่านมันบ่งามเพิ่นวะ นี่ล่ะจ้าคนเฮ็ดสวนความสุขของคนเฮ็ดสวนก็มาจอบเบิงซุมือจังซี่ล่ะจ้ะ